สวัสดีค่ะพบกับแพนในช่วง HISO Happening นะคะและในช่วงนี้มาอัปเดตข่าวสารกัน ในแวดวงไฮโซและเซเลบริตี้ทั้งในและต่างประเทศเช่นเคยนะคะ มากันที่การจัดอันดับ Forbes กันบ้างดีกว่านะคะ มหาเศรษฐีที่ติดอันดับเศรษฐีไทยปี 2559 เป็นใครค่ะ นิตยสารด้านเศรษฐกิจ Forbes แห่งสหรัฐอเมริกาได้เปิดเผยรายชื่ออันดับมหาเศรษฐีของเมืองไทยประจำปี 2559 ซึ่งอันดับที่ 1 ตกเป็นของเจ้าสัวธนินท์เจียรวนนท์ประธานกรรมการและประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ โดยถือครองทรัพย์สินรวม 18,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 666,000 ล้านบาท ครองอันดับที่ 1 ติดต่อกันจากปีที่แล้ว อันดับที่ 2 นะคะ คือนายเจริญสิริวัฒนภักดี ประธานกรรมการบริษัทไทยเบเวอเรจ ที่ครองทรัพย์สินประมาณ 493,200 ล้านบาท ส่วนอันดับที่ 3 นะคะ ได้แก่ตระกูลจิราธิวัฒน์ธุรกิจห้างสรรพสินค้าCentral ซึ่งมีทรัพย์สินรวม 468,000 ล้านบาท และอันดับที่ 4 ตกเป็นของนายเฉลิมอยู่วิทยาวัย 65 ปี เจ้าของกลุ่มบริษัทกระทิงแดง มีมูลค่าทรัพย์สิน 349,200 ล้านบาท และปิดท้ายด้วยอันดับที่ 5 นะคะ คือนายวานิชไชยวรรณเจ้าของบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด ด้วยทรัพย์สินประมาณ 144,000 ล้านบาทค่ะ อันดับที่ 6 ปาลวีบุญนาคค่ะฝันไปเถอะ นั่นก็คือการจัดอันดับนะคะมหาเศรษฐีของไทยนะคะ ก็ไปลุ้นกันว่าปีหน้าจะมีเปลี่ยนหรือเปล่านะคะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับ HISO Happenings และชุดพิธีกรในวันนี้ ขอขอบคุณ Eclipse ค่ะสำหรับช่วงนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
และชุดนางก็สุดๆจริงๆ
เซ็กซี่ไหมวันนี้ ดูเป็นหนังพริ้วๆ
จริงๆมันควรต้องเริ่มมาจากตรงนี้รู้ป่ะไอ้ความไอ้ที่เป็นเส้นๆเนี่ย
<laughs> พักก่อน
บอกปาวลีเนี่ยเริ่มมาจากตรงนี้
พักก่อน
เพราะนางมีซิกแพคอย่างนี้นางโชว์ในอินสตาแกรมนางก็จะโพสต์โชว์ซิกแพคของนาง